พี่เรียกว่าสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่รักอ่ะมันไม่เหมือนกันสิ่งที่เราชอบอ่ะพรุ่งนี้เราไม่ชอบก็ได้ไงแล้วเราชอบได้เป็นพันๆอย่างวันนี้ชอบอันนี้พรุ่งนี้ก็ชอบอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่รักมีอย่างเดียวถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักนะ เราจะไม่มีข้อแม้กับมันบางคนชอบบอกว่าเฮ้ยผมติดนู่นติดนี่นี่แสดงคุณไม่ได้รักมัน
ยังไม่ได้รักจริง
คุณแค่ชอบมันคุณไปหาก่อน สิ่งที่รักมันคืออะไร
ครับ
ถ้าคุณรักมันเมื่อไหร่นะข้อแม้ต่างๆจะไม่เกิดกับตัวคุณคุณจะไม่ตั้งข้อแม้กับมันเป็นอันขาดเลยคุณจะไปหามันแล้วคุณจะทำมันไม่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะไม่ใช่กับเรื่องรถนะมันมันไม่สำคัญว่าว่าว่าเราเราจะผ่านอะไรมาเราจะเคยทำอะไรมาหรือว่าอะไรเงี้ยหรือมันจะตรงทางสายที่ที่เราชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราชอบมันแล้วไม่ต้องตั้งข้อแม้แล้วทำมันไปเลยลองผิดลองถูก
ครับ
ทำมันไปด้วยความรักสุดท้ายแล้วเดี๋ยวความสุขมันกลับมาหาเราเองแล้วถ้าวันหนึ่งเปลี่ยนสิ่งที่เรารัก ให้กลับมาเลี้ยงดูเราได้ อันนั้นคลาสสิก
ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือความรู้สึกของคุณต้องอยู่บนพื้นฐานของ
ความจริง
ความจริงที่